เมื่อวันก่อนผมนั่งฟังคุณ Jack Ma อภิมหาเศรษฐีเจ้าของอาณาจักรอาลีบาบาเขาพูดอยู่หลายเรื่องครับเป็นข้อคิดที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปได้ตลอดกาลแนะนำให้ลองฟังดูสัก 2-3 รอบนะครับและถ้าชอบก็แบ่งปันให้กับคนที่คุณรักด้วยครับ ข้อคิดข้อแรกช่วงเริ่มต้นในการสร้างอาลีบาบาผมเองก็รู้สึกกลัวไม่ต่างจากคนอื่นครับนี่คือสิ่งที่เฮีย Jack Ma บอกครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าไม่ใช่เราที่เป็นผู้ชนะในสนามแข่งขันธุรกิจก็จะเป็นคนอื่นแล้วเราจะปล่อยให้คนอื่นชนะเหรอเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นแนวความคิดที่ฉีกแหวกแนวจากคนอื่นเลยก็ว่าได้เฮียเนี่ยให้ข้อคิดเพิ่มเติมนะครับบอกว่าไม่มีผู้เชี่ยวชาญในวันพรุ่งนี้หรอกมีแต่ผู้เชี่ยวชาญเมื่อวานนี้หมายความว่าไงครับพูดง่ายๆคือไม่มีคนเก่งมาตั้งแต่เกิดครับต้องกล้าที่จะลงมือทำอย่ากลัวแล้วสักวันเราจะเป็นผู้เชี่ยวชาญและประสบความสำเร็จได้เช่นกันข้อคิดข้อที่2ในโลกธุรกิจคุณอย่ากังวลกับการแข่งขันและอย่ากังวลจากแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามา ถ้าคุณมัวแต่กังวลกับแรงกดดันคุณไม่ต้องมาทำธุรกิจหรอกครับไปทำอย่างอื่นดีกว่าถ้าคุณสร้างคุณค่าให้กับลูกค้าได้คุณก็จะเจอโอกาสในการทำธุรกิจทุกวันนี้เฮียเขาบอกครับว่าโลกของเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยความวิตกกังวลมากจนเกินไปแต่มองอีกด้านหนึ่งนั่นคือโอกาสในการทำธุรกิจด้วยเช่นเดียวกัน ข้อที่3งานแรกในชีวิตคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดหลายๆคนลองนึกสภาพดูนะครับเวลาที่เราเลือกที่จะทำงานแรกเราก็คงจะคิดว่าเอ๊ะที่ไหนที่มันให้เงินเดือนมากที่สุดเอ๊ะที่ไหนที่มันทำงานแล้วสบายมากที่สุดถูกไหมครับแต่เฮีย Jack Ma เขาแนะนำบอกว่าเมื่อน้องๆเรียนจบแล้วกำลังหางานทำให้เลือกงานแรกให้ดีๆเพราะเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดครับ เฮียบอกเพิ่มเติมว่าไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ชื่อดังหรอกครับแต่ควรจะต้องเป็นบริษัทที่มีหัวหน้ามีเจ้านายที่ดีที่สามารถสอนให้เราเป็นมนุษย์ได้เอาหมายความว่ายังไงเจ้านายที่ดีที่สามารถสอนให้เราเป็นมนุษย์ได้เนี่ยก็หมายความว่าสอนให้เราทำในสิ่งที่เหมาะสมสอนให้เราทำงานเป็นได้สอนให้เราใช้ชีวิตเป็นได้นั่นเองครับซึ่งถ้าว่าเจอเจ้านายแบบนั้นแล้วเนี่ยให้อดทนครับอดทนทำงานกับเขาประมาณสัก3ปีส่วนตัวนี้ผมเห็นด้วยกับคำพูดของเฮีย Jack Ma นะครับเพราะว่างานแรกเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เรานั้นเปิดใจเรียนรู้ได้มากที่สุดถูกไหมครับและเป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อจากการเรียนในห้องเรียนตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ชีวิตจริงแล้วซึ่งหลายครั้งเนี่ยมันไม่เหมือนกันถูกไหมฮะเรียนห้องเรียนอาจจะสบายๆสอบตกก็ว่ากันใหม่ไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าชีวิตจริงเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าว่าเราเลือกเจ้านายที่ดีเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยทำให้ชีวิตของเรานั้นประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขไปทั้งชีวิตด้วย ข้อที่4วิธีสอนลูกหลานเฮีย Jack Ma นะบอกว่าเราควรจะเน้นสอนให้ลูกหลานนะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ทำในสิ่งที่หุ่นยนต์ทำไม่ได้ก็บอกเพิ่มอย่างนี้ครับหุ่นยนต์มันมีชิปข้างในถูกไหมฮะแต่อย่าลืมว่าเรานั้นมีหัวใจนั่นคือข้อได้เปรียบของความเป็นมนุษย์ครับซึ่งการศึกษาเล่าเรียนนี่แหละจะช่วยทำให้เรานั้นเก่งกว่ามีความคิดสร้างสรรค์กว่าหุ่นยนต์ได้ ข้อที่ 5 แล้วอะไรที่ทำให้ Jack Ma นั้นผวาตื่นขึ้นมากลางดึกเฮียตอบทันทีครับบอกว่าไม่มีเพราะถ้าผมนอนหลับไม่สนิทหรือว่านอนไม่พอเนี่ยปัญหามันก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละเราทำอะไรไม่ได้นี่ แต่ถ้าหากว่าผมนอนหลับสนิทแล้วก็นอนมากพอผมจะมีสมาธิแล้วก็มีโอกาสสู้กับปัญหาให้สำเร็จลุล่วงไปได้เฮียเขาฝากมาบอกนะครับปัญหาในมีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กลุ้มนะครับข้อที่ 6 บริหารคนยังไงดีล่ะ คุณ Jack Ma นะบอกว่าถ้าคุณจะบริหารคนเก่งคนฉลาดให้ได้เนี่ยจำเป็นต้องสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีใช้ระบบที่มีคุณค่ากับคนเก่งนะครับเพราะว่าคนเก่งเนี่ยเขาเชื่อในสิ่งที่เขาทำเขาเชื่อในสิ่งที่เขาเป็นและคุณค่าที่เขาได้รับถ้าคุณเป็นเจ้านายแล้วเอาแต่สั่ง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 เอาแต่ใช้กฎระเบียบกฎข้อบังคับใช้เอกสารมาควบคุมตรวจสอบคุณจะไม่มีวันได้ใจเขาเลย ข้อที่ 7 เวลาผมจะจ้างทีมงานเนี่ยผมจะจ้างคนที่ฉลาดกว่าผมอันนี้เป็นประโยคทองวรรคทองของคุณ Jack Ma เลยนะครับเขาพูดอยู่เสมอนะครับเมื่อผมอยากจะได้คนมาร่วมทีมทำงานกับผมเนี่ยผมจะเลือกจ้างเฉพาะคนที่ฉลาดกว่าผมเท่านั้นคุณ Jack Ma เขาจะเลือกคนที่คิดบวกคนที่ไม่ยอมแพ้กลางคันคนที่สู้ชีวิตคนที่มีศักยภาพมาเป็นเจ้านายของคุณ Jack Ma ได้ในอีก 4-5 ปีข้างหน้านี่เขาคิดกันขนาดนั้นเลยนะครับท่านผู้ฟังครับวิธีคิดไหนที่เอาไปใช้ได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับนี่คือถามอีกกับอีกเรื่องลงทุนครับ